สวัสดีครับ สวัสดีแฟนเชลซีทุกคนนะครับ ใน channel YouTube Peter Boat นะครับ มาอัปเดตข่าวกันวันนี้วันที่ เจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ กัปตันเดฟเสียน้ำตาอำลาเชลซีแบบสุดซึ้งวันนี้ผมแปลคำอำลาของพี่เดฟมาฝากแบบจัดเต็มเลยนะครับ มีเรื่องของเปาโลดีบาล่าที่คนถามกันเข้ามาเยอะแล้วก็มีอัปเดตมอยเซสไกเซโดกับการ spoil บางอย่างของเชลซีด้วยนะครับ รอฟังกันได้เลย แต่ว่าก่อนอื่น ขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีของผมก่อนครับ เริ่มจากนี่เลยนะครับ ใครกำลังหาโรงเรียนดีๆนะครับไปเรียนที่โรงเรียนนานาชาติ British Columbia International School Bangkok นำหลักสูตรจากประเทศแคนาดารัฐ British Columbia เป็น Offshore School นะครับ เหมือนยกโรงเรียนที่แคนาดามาตั้งอยู่ที่กรุงเทพ แล้วก็ทางโรงเรียนยืนยันว่าจบเกรด สิบสอง สามารถสมัครเข้าเรียนมหาวิทยาลัยต่างประเทศได้เลย มีการรับรองจาก ดับเบิลยู เอ เอส ซี บี ซี Inspection และสมศเปิดรับสมัครตั้งแต่ Kindergarten หนึ่ง ถึงเกรด สิบสอง หรือว่าอนุบาล หนึ่ง ถึงม หก นะครับ ติดต่อทางเพจหรือโทรที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า สอง เก้า สี่ สอง สอง เก้า เจ้าของเป็นแฟนเชลซีด้วยนะครับ ฝากไปติดตามกันด้วยนะครับ นี่ด้วยครับ You Drink Don't Drive นะครับ ร่วมกันสร้างความปลอดภัยบนท้องถนนภายใต้สังคมไทยดีๆ กับโครงการ Suzuki Cause We Care เหนือกว่าความใส่ใจคือเข้าใจทุกความต้องการนะครับ สัมผัสกับ New Suzuki Ertiga Smart Hybrid ได้แล้ววันนี้นะครับ พร้อมโปรโมชั่นสุดพิเศษมากมายที่โชว์รูมรถยนต์ Suzuki ทั่วประเทศเลยนะครับ ห้ามพลาดเด็ดขาดนะครับ แล้วก็ฝากนี่เลยครับ ใครกำลังมองหาน้ำหอมแบ่งขายของแท้ส่งวันต่อวัน ไปจัด Kodcool Perfume ได้เลยนะครับ Shopee Lazada TikTok มีนะครับ เหมาะสำหรับคนที่ไม่อยากซื้อขวดเต็มมีให้เลือกเป็นร้อยกลิ่น Dior Chanel Jo Malone มีครบ เจ้าของแฟนเชลซีด้วยครับ สอบถามได้น้ำหอมจะไปทำงานไปออกกำลังกาย ไปหาสาวๆ เขามีหมดเลยนะครับ แล้วก็วันนี้ Flash Sale โปรโมชั่น เจ็ด เดือน เจ็ด รอบสุดท้ายนะครับ ใครจะสั่งก็รีบไปสั่งกันได้ ใน Shopee เนี่ยมีโค้ดส่วนลดจากช่อง Peter Boat ด้วยนะครับ สั่งครบ หนึ่งพัน บาท ลด หนึ่งร้อย บาทนะครับ ฝากช่องใหม่ของ Peter Boat ด้วยครับ คนคลั่งบอล by Peter Boat ฝากไปกด Subscribe กันด้วยนะครับ ขอบคุณแฟนเชลซีทุกท่านเลยนะฮะ โอเค มาเริ่มกันเลยนะครับ เรื่องของพี่เดฟนี่ มันซึ้งกินใจจนไม่รู้จะว่ายังไงนะ คือเมื่อวานก็ผมไปถ่ายงานมาข้างนอกนะครับ กลับมาเย็นเลยเปิด Twitter มา โอ้โห เจอคลิปนี้ อื้อหือ กระชากอารมณ์มากนะครับ ซึ่งในคลิปเนี่ยเขาปล่อยคลิปมาก่อนนะครับ เชลซีปล่อยคลิปมาก่อน ซึ่งผมจะสรุปคำพูดในคลิปให้ฟัง แล้วเดี๋ยวจะไปดูคำแถลงการเพิ่มเติมในโซเชียลของกัปตันเดฟเขาด้วยนะครับ ในคลิปเนี่ยพี่เดฟบอกว่ามันยากที่จะอธิบายเป็นคำพูดนะ ว่าผมรู้สึกอย่างไร มันยอดเยี่ยมมาก ผมแค่อยากขอบคุณทุกคน เพราะถ้าไม่มีทุกคนคอยช่วยเหลือเนี่ย ผมคงมาไม่ถึงทุกวันนี้ เชลซีคือบ้านของผมนะ ผมภูมิใจมากๆ และหวังว่าจะรักษาความสัมพันธ์ของทุกคนไว้ที่นี่ด้วยกัน ผมต้องย้ายออกจากเชลซีหลังอยู่ที่นี่มานานถึง สิบเอ็ด ปี แทบจินตนาการภาพตัวเองไม่ออก แต่ผมอยากขอบคุณจริงๆสำหรับช่วงเวลาที่ยอดเยี่ยมที่นี่ ไม่ว่าจะในหรือนอกสนาม เราได้แบ่งปันช่วงเวลาสุดพิเศษร่วมกัน ทั้งเพื่อนร่วมทีม สตาฟโค้ช ผมรู้สึกว่าตัวเองได้ใส่เต็มทั้งหมดกับเชลซี ผมรักที่ได้เล่นให้กับสโมสรแห่งนี้ มันสนุกจริงๆ ได้เห็นแฟนบอลที่เรารัก ได้เห็นแฟนบอลสนับสนุน ตอนที่ผมย้ายมาที่นี่ครั้งแรกเชลซีเพิ่งได้แชมป์ ยู ซี แอล สมัยแรก และตอนที่ผมเห็นความสำเร็จของนักเตะในอดีต ผมตื่นเต้นมากๆ มันยากเหมือนกันสำหรับการปรับตัวในช่วงแรก แต่แฟนบอลที่นี่ยอดเยี่ยม พวกเขาสนับสนุนผมและทีมไม่ว่าจะอยู่ในโมเมนต์ไหนก็ตาม ผมเชื่ออย่างยิ่งว่าเดี๋ยวเชลซีจะกลับมาได้ และอยากบอกถึงแฟนบอลว่า ผมรักพวกคุณมากๆ พวกคุณเรียกผมว่าเดฟ ซึ่งผมก็ไม่รู้ว่ามันหมายความว่าอะไร แต่ตอนนี้ผมรู้สึกว่าได้ร่วมแบ่งปันความรู้สึกเดียวกันกับแฟนบอล ความสัมพันธ์แบบนี้จะอยู่ไปตลอดกาล หวังว่าสักวันหนึ่งผมจะได้กลับมาในบทบาทอื่น ผมจะคอยเชียร์เชลซีไปตลอด สู้ต่อไปนะ ทุกคนและเชลซี ผมรักพวกคุณทุกคนนะครับ ก็ พูดไปน้ำตาคลอไปนะครับสำหรับพี่เดฟนะครับ บ่งบอกเลยว่าแกรักเชลซีมากๆนะครับ อยู่มานานถึง สิบเอ็ด ปี และทีนี้ครับ พี่เดฟไม่ได้ลงแค่เป็นคลิปนี้อย่างเดียว แกลงแบบจัดหนักจัดเต็มในโซเชียลมีเดียของตัวเองนะครับ ทุกช่องทาง Twitter Instagram แล้วก็ใน Facebook ด้วยนะครับ ก็ลงรูปพร้อมคำอำลาฉบับเต็มเพิ่มเติม ซึ่งปีเตอร์โบ๊ทจะแปลให้ฟังนะครับ พี่เดฟเริ่มต้นด้วยการบอกว่า ไม่ต้องสงสัยเลยว่านี่คือจดหมายที่เขียนยากสุดตั้งแต่ผมเคยเขียนมาเลย แต่ผมอยากจะแบ่งปันเรื่องราวนี้กับทุกคนนะ หลังจากผ่านไป สิบเอ็ด ฤดูกาลอันแสนภาคภูมิใจที่ได้เป็นนักเตะเชลซี มันถึงเวลาแล้วที่ผมจะย้ายออกจากสโมสร การเดินทางครั้งนี้เริ่มต้นตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคม ปี สองพันสิบสอง ผมตั้งตารอแบบทำตัวไม่ถูกมาก พอรู้ว่าจะได้มาลอนดอน ซึ่งในที่สุดมันก็กลายเป็นความจริงที่ผมได้เป็นนักเตะเชลซี ตั้งแต่วันแรกที่ผมสวมเสื้อตัวนี้ ผมรู้สึกเหมือนอยู่บ้าน ผมจำความรู้สึกตอนเห็นถ้วยรางวัลและภาพความสำเร็จของสโมสรในสนามซ้อมได้ดี นึกไม่ถึงเลยว่าผมจะได้อยู่กับเชลซีนานขนาดนี้ ผ่านการลงเล่น ห้าร้อยแปด นัด คว้าไปทั้งหมด เก้า แชมป์ และได้เป็นกัปตันทีมเชลซี ผมมาถึงลอนดอนตั้งแต่ตอนยังหนุ่มพร้อมกับแฟนสาว และจากลอนดอนไปโดยมีสมาชิกรวมเป็นห้าคนอ่าก็คือมีลูกเพิ่มมาสามคนนะครับ ซึ่งลูกๆของผมเติบโตในอังกฤษ ความผูกพันของผมกับเมืองนี้ กับสโมสรแห่งนี้ จะอยู่ตลอดไป พี่เดฟบอกเพิ่มเติมด้วยครับว่า ผมรู้สึกขอบคุณมากๆไม่ว่าจะเป็นเพื่อนร่วมทีมในอดีตและปัจจุบัน ผมได้ซ้อมแล้วก็เล่นร่วมกับนักเตะระดับโลกหลายคน มันช่วยให้ผมยกมาตรฐานตัวเองขึ้นทุกครั้ง ผมตั้งเป้ามาเสมอว่า ผมจะทำทุกอย่างให้ดีที่สุดเท่าที่จะทำได้ เราใช้เวลาร่วมกันหลายชั่วโมงผลักดันกันและกันเสมอเพื่อให้ได้ผลลัพธ์ที่ต้องการ ผมอยากขอบคุณกุนซือและสตาฟทุกคนที่ได้ร่วมงานด้วย รู้สึกพิเศษที่ได้ทำงานด้วยกันไม่ว่าจะเป็นดีมาเตโอ ราฟาเบนิเตส โชเซ่มูรินโญ่ กุสฮิตติง อันโตนิโอคอนเต้ มาริซิโอซารี แฟรงค์ลัมพาร์ด โทมัสทูเคิล และแกรมพอตเตอร์ ขอบคุณที่ไว้วางใจในตัวผมและช่วยผลักดันผมในทุกวัน ผมรู้สึกโชคดีมากที่ได้เรียนรู้วัฒนธรรมและสไตล์การบริหารงานที่แตกต่างกัน แต่เป้าหมายของพวกคุณทุกคนเหมือนกันคือการช่วยให้เชลซีคว้าแชมป์ ขอบคุณสตาฟที่คอปแฮมและสแตมฟอร์ดบริดจ์ตั้งแต่แผนกต้อนรับสโมสรไปจนถึงทีมกายภาพ คนดูแลอุปกรณ์ ผู้บริหาร ทีมแพทย์พ่อครัว และทุกคนที่ทำงานกับเชลซี ไม่มีตำแหน่งไหนที่ไม่สำคัญ ทุกคนเป็นส่วนหนึ่งของเชลซี ขอบคุณที่ต้อนรับผมอย่างอบอุ่น และมอบมิตรภาพร่วมกัน และท้ายที่สุด ถึงแฟนเชลซีที่มหัศจรรย์ทุกคน ขอบคุณสำหรับการต้อนรับสิทธิพิเศษที่ผมได้สวมเสื้อเชลซีตัวนี้ ผมรู้สึกเป็นเกียรติมากๆที่ได้สวมเสื้อเชลซี พวกคุณเต็มไปด้วย passion กับสโมสรไม่ว่าจะเป็นเรื่องในหรือนอกสนามก็ตามตลอด สิบเอ็ด ปีอันน่าจดจำ ทุกวันที่ผมได้สวมเสื้อเบอร์ ยี่สิบแปด บนหลังเสื้อเชลซี มันเหมือนกับความฝันที่เป็นจริง มันเป็นเกียรติแก่ชีวิตของผมที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของประวัติศาสตร์เชลซี ผมเป็นหนี้พวกคุณตลอดไป ขอบคุณ ที่สอน ให้ผมเข้าใจความหมายของการเป็นแฟนเชลซี จากนี้ผมจะคอยเชียร์ทุกคนจากทุกที่ ไม่ว่าจะไกลแค่ไหนก็ตาม และแน่นอน ความรักของผมกับเชลซีจะไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง ซึ่งในฐานะคนคนหนึ่งและในฐานะนักเตะเชลซี ผมอยากขอบคุณสโมสรเชลซีมากๆ ตอนนี้ผมทำได้เพียงอวยพรให้ทุกคนที่สโมสรเจอกับสิ่งที่ยอดเยี่ยมที่สุด พวกคุณเรียกผมกันว่าเดฟ แต่หลังจากนี้ผมจะเรียกพวกคุณว่าบ้านตลอดไป ซึ้งกินใจมากนะครับสำหรับคำอำลาของ พี่เดฟ ขอบคุณพี่เดฟมากนะฮะ ไปดูความเห็นของคนที่เคยร่วมงานกับพี่เดฟกันมาดีกว่านะครับ เอนโซนะเอนโซก็มาคอมเมนต์นะครับเอนโซบอกว่าขอบคุณนะอัสปีนะครับ แลมพาร์ดก็บอกว่า มหัศจรรย์อัสปิลิกวยตา ตำนานของจริงมีทั้งพรสวรรค์มีความตั้งใจ แล้วก็ทัศนคติที่ยอดเยี่ยมในการทำงาน เขาจะเป็นแรงบันดาลใจให้กับทุกคนขอให้โชคดีนะครับปีเตอร์เช็คก็มาบอกว่าโชคดีนะอัสปิลิกวยตาโคลิบาลี่ก็มา ดิดิเย่ดร็อกบาบอกว่าอัสปีนะครับเบนชิเวลบอกว่า legend นะครับ เกป้าก็มาขอบคุณริสเจมมาแทมมี่เอบราแฮมก็มา โอดอยก็มาจอห์นเทอรี่บอกว่า thank you good luck legend นะครับอามันโดโบรยามามาดูเอเคเปโดรบิลลี่กิลมอร์ไคฮาวเวสเมสันเมาส์ดาบิดเดเคอาร์เบอร์โนบาเดชิลฟิคาโยโทโมรีเทรเวอร์ชาโลบาเปาโลเฟเรล่า คานี่ชุกุเมกาฟรานเคอร์บี้นักเตะหญิง คูคูเรยาแกรี่เคฮิลฮาวิเวลโอ้โห มากันหมดจริงๆ นะครับแล้วก็เอ่อปีเตอร์โบ๊ทเคยไปเจอพี่เดฟมาเออตอนมาเมืองไทยได้ไปถ่ายรูปกับพี่เดฟด้วย นะครับที่สนามบินดอนเมืองตอนนั้นนะครับที่เชลซีมาเมืองไทยแล้วก็ เรื่องราวของผมคือตอนที่ผมได้ไปดูเชลซีที่อังกฤษครั้งแรกในชีวิตนะตอนปี สองพันสิบแปด สิบเก้า พี่เดฟเป็นกัปตันเชลซีและครั้งที่สองที่ผมไปดูเชลซีลงเล่นที่อังกฤษนะครับพี่เดฟ ยิงประตูได้ในเกม ยู ซี แอล ครั้งที่สามที่ผมไปดูพี่เดฟที่อังกฤษ พี่เดฟก็ยิงประตูได้อีกนะครับในเกมพรีเมียร์ลีกเจอกับอาร์เซนอลเรียกว่าโอ้โหผูกพันกับพี่เดฟมากๆอยู่ด้วยกันมาสิบเอ็ดปีนะครับและนี่คือความสำเร็จทั้งหมดของพี่เดฟนะครับ ซื้อมาแค่ เจ็ด ล้านปอนด์น่ะ เออ เจ็ด ล้านปอนด์ลงเล่นไป ห้าร้อยแปด นัด สิบเจ็ด ประตู ห้าสิบหก แอสซิสต์ แชมป์พรีเมียร์ลีก สอง สมัย ยูโรปาลีก สอง สมัย ยู ซี แอล หนึ่ง สมัย เอฟ เอ คัพ หนึ่ง สมัย ลีกคัพ หนึ่ง สมัย ซุปเปอร์คัพ หนึ่ง สมัย สโมสรโลก หนึ่ง สมัย เป็นนักเตะต่างชาติที่เล่นมากที่สุดของเชลซีนะครับ ขอบคุณตำนานคนนี้จริงๆนะครับ รูปภาพนี้ก็ชัดเจนแล้วก็เคลียร์แล้วนะครับ จริงๆ ไอตอนปีเตอร์โบ๊ทนั่งเขียนสคริปต์แปลไปอะผมก็น้ำตาคลอแล้วนะ ไม่คิดว่าตอนอ่านมันจะมันจะไหล <laughs> อ่ะผมเชื่อว่า ไม่ใช่แค่ผมคนเดียวอ่ะผมมั่นใจไม่ใช่แค่ผมคนเดียวนะครับ แล้วผมเป็นคนที่ ค่อนข้างอินกับการดูฟุตบอลมาก ถ้าเราเรารักใครแล้วเราแบบเทิดทูนให้ใจกับใครจริงๆอ่ะ เขาจะทัชใจเรามาก ซึ่งพี่เดฟเป็นหนึ่งในนั้นนะครับ เป็นคนที่เอาว่ากันตามตรงนะ ถ้าเอากันถึงฝีเท้าเนี่ย พี่เดฟอาจจะไม่ถึงระดับ world class นะ ผมว่า feeling ของพี่เดฟอารมณ์เหมือนเหมือนจอร์แดนจอร์แดนเฮนเดอร์สันของลิเวอร์พูลอะถ้าฝีเท้าอาจจะไม่ถึงระดับ world class แต่ เรื่องของความมุ่งมั่นนะ ความตั้งใจ ความเป็นมืออาชีพ ไม่อิดออด ไม่บ่น แม้กระทั่งช่วงปลายอาชีพ หลุดไปเป็นตัวสำรองก็ไม่มีปริปากบ่น ตั้งหน้าตั้งตาทำงานอย่างเดียวอะทุกอย่างมันคือเดฟจริงๆ มันคือนักเตะที่เป็นแบบอย่าง ให้กับนักเตะรุ่นน้องหลังจากนี้ได้อีกเยอะมากมาย เพราะฉะนั้นพี่เดฟ โอเค คุณอาจจะบอกว่า หลังจากนี้คุณจะเรียก ทุกคนที่เชลซีว่าบ้านใช่ไหมครับ แฟนเชลซีก็มีเรื่องจะบอกพี่เดฟเหมือนกันว่า ก่อนหน้านี้ผมเรียกพี่ว่าเดฟ แต่หลังจากนี้ผมจะเรียกพี่ว่าตำนานครับ ขอบคุณพี่เดฟครับสำหรับ สิบเอ็ด ปีกับเชลซีปิดตำนานอย่างเป็นทางการนะครับ ก็ย้ายไปอยู่กับแอตเลติโกมาดริดนะครับ เมื่อวานนี้ก็มีการประกาศอย่างเป็นทางการไปแล้วนะครับอ่ะขอไปด้วยที่ โอ้โห feeling ในการเล่ามันเลยสะดุดสะดุดหน่อยนะครับ เนื่องจากมันกลั้นไม่ไหวจริงๆนะครับ มาดูเรื่องมอยเซสไกเซโดกันหน่อยนะครับ เป็นรายงานจากไมค์แม็กกราดนะครับที่สองจากเทเลกราฟนะฮะ บอกว่าไบรตันต้องการเงินค่าตัวมากกว่า หนึ่งร้อย ล้านปอนด์สำหรับมอยเซสไกเซโด ซึ่งพวกเขาเนี่ยอยากโก่งราคานี้เพราะว่าเดคเคนไรส์ที่กำลังจะย้ายไปอาร์เซนอลก็ราคาประมาณนี้เหมือนกัน แถมไบรตันมองว่าไกเซโดเนี่ย อายุน้อยกว่าตั้ง สาม ปี การใช้งานยาวนานกว่านะครับ เออเขาเรียกร้องแบบนี้ ไบรตันซื้อไกเซโดมาแค่ สี่ ล้านปอนด์ครับ เมื่อปี สองพันยี่สิบเอ็ด แต่อยากได้ค่าตัวแพงๆ ซึ่งในอดีตเชลซีเคยโดนไบรตันโก่งค่าตัวมาแล้วหนึ่งครั้งก็คือดีลของมาร์คคูคูเรยาราคาเนี่ยมันเงินต้น ห้าสิบหก ล้านปอนด์แล้วไป add-on หกสิบ กว่าล้านนะครับ ซึ่งอันที่จริงพวกเขาเนี่ยก็พร้อมขายไกเซโดนะ เพราะว่ากุนซือโรเบโตเดแซบี้ก็ยอมรับแล้วครับว่าอาจจะย้ายจริงๆ แต่ว่าตามนั้นก็ขอราคาแพงหน่อยนะครับ ทีนี้ครับ เรื่องของมอยเซสไกเซโดมีอัปเดตจากทางเจคอบสไตเบิร์กด้วยครับ คนนี้ก็ tier สองเหมือนกันจากเดอะการ์เดียนบอกว่าเป็นความจริงที่ไบรตันอยากได้เกิน หนึ่งร้อย ล้านปอนด์ทั้งที่เชลซีมองว่าเงิน แปดสิบ ล้านปอนด์เนี่ยมันก็น่าจะมากเพียงพอแล้วนะ ขณะที่ไบรตันก็แจ้งว่าพวกเขาเสียอเล็กซิสแมคคาลิสเตอร์ไปแล้วอ่ะ ถ้าจะเสียตัวหลักเพิ่มอีกคนมันก็ต้องได้ราคาที่สมน้ำสมเนื้อ รายงานบอกว่าเชลซีอยากได้ไกเซโดจริงๆ แล้วก็ยังสนใจกาบรีเบกาของเซลตาบิโก้เหมือนเดิมจะคุยสัปดาห์หน้า แต่กรณีของไกเซโดเชลซีไม่ต้องการจ่ายเงินค่าตัวแพงเกินความเป็นจริง เข็ดแล้วจากดีลคูคูเรยาซึ่งต่อให้เชลซีอยากจะได้ไกเซโดยังไงก็ตาม แต่จะไม่เอาลีวายโควิลกองหลังดาวรุ่ง เข้าไปเป็นส่วนหนึ่งของดีลเด็ดขาดนะครับ ก็คือต้องใช้เวลาในการคุยกันต่อ เห็นฟาบริซิโอโรมาโน่ก็อัดคลิปนะครับ แล้วก็ไปจัดรายการ แล้วก็บอกด้วยว่ามันอาจจะยืดเยื้อถึงสัปดาห์หน้าเลยล่ะนะครับสำหรับดีลของมอยเซสไกเซโดก็ร้อยล้านปอนด์ก็แพงไปจริงๆนะครับ คืออย่างเดคเคนไรส์มันแพงเพราะว่าส่วนหนึ่งคือเป็นนักเตะอังกฤษด้วยไง เรื่องของโควต้า homegrown ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นผมว่าถ้าร้อยล้านปอนด์ก็โอ้โหผมถ้าร้อยจริงนะ ผมว่าเผลอๆเชลซีถอนดีลแม้นี่จะเป็นแบบเป้าหมายเบอร์หนึ่งก็ตาม ผมว่าเชลซีคงอยากให้มันจบให้ได้ใน แปดสิบ แปดสิบห้า ซึ่งผมว่า แปดสิบ แปดสิบห้า มันก็แบบ สมก็แพงเวอร์แล้วอะคือถ้าสมเหตุสมผลมันคน หกสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบ แปดสิบห้า มันก็แพงมากแล้ว แต่ถ้าเกิดเป็น rate เนี้ย ผมว่าเชลซียังยอมจ่าย แต่ถ้าเกิด หนึ่งร้อย มันอาจจะแพงเกินไป ก็ต้องรอดูกันต่อนะครับว่า จะเป็นยังไง แล้วก็ฟังหูไว้หู เพราะว่า สอง คนนี้ก็แม่นนะจริงๆ ก็เป็น tier สอง แต่ว่าถ้าจะเอาชัวร์ที่สุดเดี๋ยวรอพวกนักข่าว tier หนึ่งรายงานเพิ่มเติมแล้วกันนะครับ เกี่ยวกับมอยเซสไกเซโดนะครับ เรื่องของคริสเตียนพูลิซิกนะครับ อ้าว เฮ้ย จอขาวเลย โอเค กำลังจะจบดีลกันได้ไม่ช้านะครับ ฟาบริซิโอโรมาโนบอกว่าเชลซีกับเอซีมิลานจะมีการติดต่อโดยตรงครั้งสุดท้ายในวันนี้ เพื่อปิดดีลคริสเตียนพูลิซิก มิลานมั่นใจว่าจะได้รับไฟเขียวจากเชลซีภายใน ยี่สิบสี่ถึงสี่สิบแปด ชั่วโมง ตัวนักเตะได้ขอเชลซีย้ายทีมแล้วครับ เพื่อไปหาประสบการณ์ใหม่ๆ นักเตะเคยขอย้ายออกตั้งแต่ปีก่อนแต่สุดท้ายไม่ได้ย้าย และก็อยู่ช่วยเชลซีต่อจนจบฤดูกาลนี้นะครับ ก็ดูแล้วไม่น่าพลาดนะครับ น่าจะตกลงกับ เอซีมิลานได้นะครับ พูลิซิกเตรียมไปเล่นที่ เอซีมิลานนั่นเองนะครับ เหลือแค่รอบรรลุข้อตกลงอย่างเป็นทางการ ทีนี้ครับ ไปดูเรื่องเปาโลดีบาล่าหน่อย โอ้โห คนถามกันเข้ามาเยอะมากๆว่า เฮ้ย ดีลนี้มันยังไงกันวะ ดีบาล่า อ่ะ ผมต้องบอกแบบนี้ คน คนจะเห็นข่าวนี้แชร์กันเยอะ แต่ว่าผมอยากให้ใจเย็นก่อน แล้วก็รอดูไปก่อน จุดเริ่มต้นจากนักข่าวดังๆที่รายงานก็จะมีเปโดรอัลเมดา คนที่เป็นสายโปรตุเกสนะครับ แต่ว่าอันนี้ก็แปลกนะ ก็คือรายงานข่าวนักเตะอาร์เจนตินาในลีกเกาโช แกบอกว่าเชลซีมีการติดต่อครั้งแรกกับเอเย่นของเปาโลดีบาล่า ซึ่งนักเตะมีค่าฉีกสัญญา สิบสอง ล้านยูโรเท่านั้น ถูกมาก เป็นออปชั่นสำหรับการขายให้ทีมต่างแดน ซึ่งตัวเลขเนี้ยของจริงนะ โรมาโน่ confirm ว่าถ้าขายให้ทีมต่างแดนค่าฉีกแค่ สิบสอง ล้านยูโร หรือว่าประมาณ สิบ ล้านปอนด์โคตรถูกเลยนะครับสำหรับชื่อชั้นของเปาโลดีบาล่า ซึ่ง ซึ่งข่าวบอกแบบนี้ จากนั้นครับมีบล็อกเกอร์สายเชลซีนะครับเขาไม่ใช่นักข่าวนะ แต่เป็นบล็อกเกอร์อารมณ์คล้ายๆไซมอนฟิลิปอ่ะ เขาชื่อว่าเฟลิกซ์จอห์นสตันนะครับเขาบอกว่าเชลซีสนใจจริงๆนะ คือไม่ใช่เป้าหมายที่ต้องเร่งเอาตอนนี้ แต่มีการแนะนำจากพอชว่าเป็นตัวเลือกที่สารพัดประโยชน์ สโมสรก็ชอบเขา แล้วก็ตัวพอชมีการคุยเบื้องต้นกับทีมงานของนักเตะไปบ้างแล้ว แต่ว่าเชลซียังไม่ได้มีการเจรจาแต่อย่างใด อ่าแล้วก็มีพวกสาย gossip จากสื่ออิตาลีรายงานออกมาบ้างครับ เช่นสปอร์ตมีเดียเซตพวกนี้บอกว่าเชลซีสนใจจริงๆ แต่ว่าโดยส่วนตัวผมก็ยังมองว่าฟังหูไว้หูก่อนนะครับ อย่าเพิ่งเชื่อ ร้อยเปอร์เซ็นต์ คือมันอาจจะจริงก็ได้นะครับ ใครจะไปรู้นะครับ บางทีเฟลิกซ์จอห์นสตันเขาอาจจะมีข้อมูลของเขา บางทีเปโตรอาเมดาอาจจะมีข้อมูลคุยกับเอยงเอเย่นพวกนี้ก็ก็มองข้ามไม่ได้ แต่ว่าเบื้องต้นเนี่ย ผมใช้คำแบบนี้แล้วกัน ให้ฟังไปก่อนไว้ถ้าสายอิตาลีจาจาลูก้าดิมาซิโอมาเราค่อยเชื่อมากขึ้น tier หนึ่งสายกลางอย่างโรมาโนมาค่อยเชื่อมากขึ้น tier หนึ่งในอังกฤษอย่างแมตต์ลอหรือเดวิดออนสตีนมาค่อยเชื่อมากยิ่งขึ้น ตอนนี้ฟังหูไว้หูนะครับ รอดูกันต่อไปนะครับว่าจะเป็นยังไง ถ้าข่าวนี้เป็นจริงขึ้นมาอัลเมดากับเฟลิกซ์จอห์นสันก็อาจจะได้เครดิตก็ได้นะครับ แต่ว่าตอนนี้ยังผมว่าอย่าเพิ่งเชื่อ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ถามว่าผมอยากได้ไหม ผมโอเคเลยนะ กับการที่ถ้าถ้าคุณมองว่าคุณเสียเมาท์คุณเสียฮาแวร์ตซ์ไปและตำแหน่งกลางรุกเนี่ยคุณเหลือแค่คริสโตเฟอร์เอ็นกุนคูคนเดียว และดีบาร่าเล่นกลางรุกกับเล่นเป็นเป็นกองหน้าได้นะครับ ผมว่าก็น่าสนใจอาจจะเจ็บบ่อยอายุกำลังจะแตะเลขสามแต่ค่าตัวสิบล้านอะถูกโคตรนะครับ ถ้าได้ผมเอาอยู่แล้วนะครับสำหรับเปาโลดีบาร่าผมชอบท่าดีใจเขาด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันว่าจะเป็นยังไง แต่ตอนนี้ย้ำอีกทีฟังหูไว้หูก่อนนะครับ ปิดท้ายกันที่เรื่อง spoil ดีกว่า ผมว่าหลายคนน่าจะเห็นกันแล้ว คือต้องบอกแบบนี้ ตอนนี้มันมีกระแสแอปใหม่เป็นคู่แข่ง Twitter ชื่อว่า Threads นะครับกำลังมาแรงมาก คนไปเล่นกันเยอะเพราะว่าไม่เสียเงินแล้วก็ไม่จำกัดการอ่านโพสต์ต่อวัน เชลซีก็ไปโพสต์ spoil บางสิ่งใน Threads อย่างเดียวเลยครับ ไม่ลงช่องทางอื่นเลย ลงเป็นรูปเครื่องเกม Nintendo นะครับ น่าจะเกมบอยนี่แหละ ไม่แน่ใจว่าหลายๆคนยุคใหม่ๆ ทันกันไหม แต่ว่ายุคปีเตอร์โบ๊ทเนี่ยโอ้โห โคตรชอบ touch ใจมากนะครับ สมัยก่อนฮิตมากเล่นมาริโอเล่นโปเกมอนพวกนี้นะครับ ซึ่งในคลิปเนี่ย ในคลิปวิดีโอที่เชลซีลงจะเป็นภาพเป็นรูปเครื่องเกม Nintendo แล้วก็มีเป็นวิดีโอเป็นในเกมเนี่ยเป็นสิงโตขาวดำนะ เป็นเป็นภาพ แปด บิต วิ่งไปพร้อมกับลูกบอล แล้วก็มีแคปชั่นปิดท้ายบอกว่า is a เก้าสิบ things นะครับ เออ ส่วนคำพูดแคปชั่นของคลิปนี้ที่เชลซีลงจริงๆ แปลเป็นไทยก็คือสิ่งที่ พวกคุณทำได้คือดูพวกเขาเล่น เออ คนก็เอาไปตีความกันเยอะมากครับว่ามันคืออะไร บ้างก็บอกว่า spoil สไตล์เสื้อแข่งใหม่หรือเปล่า เพราะเชลซียังไม่ได้เปิดตัวเสื้อแข่งใหม่เลย จะมาแบบธีม เก้าสิบ หรือเปล่านะครับ เออ มันอาจจะมาทรงนี้ก็ได้ ซึ่งบางคนก็บอกว่า เฮ้ย แต่มันแปลกๆนะ นี่คือจงใจเอาเครื่องเกม Nintendo มาเลย แล้วก็ข้างๆเนี่ยมันมีตลับเกมบอยอยู่ด้วยนะครับ ซึ่งถ้ามาแนวแค่เสื้อคลาสสิกย้อนยุค คลาสสิกย้อนยุค ผมว่าคงก็ไม่ได้ตื่นเต้นอะไร เพราะว่า หนึ่ง คือหลายคนน่าจะเห็นภาพหลุดเสื้อเชลซีแล้วก็ตามนั้นแหละนะครับ สอง ก็คือแนวเรโทรแนวย้อนยุคอ่ะ มันก็ทำกันเยอะ แต่ ถ้าเป็นสปอนเซอร์คาดหน้าอกเสื้อล่ะ โอ้โห ถ้าเป็นสปอนเซอร์คาดหน้าอกเสื้อเนี่ย ผมว่าดีดากันน่าดูนะครับ หนึ่งในนั้นปีเตอร์โบ๊ทถ้ามาจริงนะ ถ้า Nintendo มาเป็นสปอนเซอร์หน้าอกเสื้อนะ กูจะอุดหนุนเกมปู่นินเป็นสิบเกมเลย แต่เราไม่รู้นะครับ อันนี้ไม่มีใครรู้นะครับว่ามันคืออะไร อาจจะเป็นสปอนเซอร์ไหม แต่ว่า โอ้โห มูลค่า สี่สิบ ล้านปอนด์ต่อปี ไม่รู้ Nintendo สู้ว่านะครับ แพงอยู่พอสมควรนะครับ หรือก็อาจจะไม่มีอะไรในกอไผ่เป็นแค่เปิดตัวเสื้อย้อนยุคแนวคลาสสิกยุค เก้าสิบ แค่นั้นก็ได้นะครับ อันนี้ไม่มีใครทราบก็เดี๋ยวรอสโมสรแจ้งกันต่อไปนะครับ ก็คิดว่าจะเป็นยังไงลองแสดงความเห็นกันมาแล้วกันนะครับ ก่อนจากไปขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีอีกครั้งนะครับ ทั้ง Kodcool Perfume นะครับ ใครหาน้ำหอมแบ่งขายของแท้ส่งวันต่อวันห้ามพลาดเด็ดขาดนะครับ ฝากโรงเรียนนานาชาติ British Columbia International School Bangkok ด้วยนะครับ บรรยากาศหรูหราน่าเรียนจริงๆนะครับ ขอบคุณ New Suzuki Ertiga Smart Hybrid ด้วยนะครับ เจอกับโปรโมชั่นสุดพิเศษได้เลยที่โชว์รูมรถยนต์ Suzuki ทั่วประเทศนะครับ ช่วงนี้ปีเตอร์โบ๊ทขอตัวลาไปก่อนขอบคุณทุกคนที่มาติดตามรับชมกันนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย